สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องอยู่กับหนุ่มสกลคนสว่างครับ พ่อแม่พี่น้องครับเมื่อนี้ผมก็ เลิกงานมาผมก็ถีบจักรยานเนาะถีบจักรยานกลับบ้านครับ ผมจะพาพี่น้องมาเบิ่งอันนึงครับ โอ้หลายคักพี่น้อง สงสัยจะเป็นแหล่งอนุรักษ์เขาเจ้าครับ ไปเบิ่งกันเลยครับพี่น้องว่าผมจะพามาเบิ่งหยัง นี่ครับพี่น้องดูข้อสะพาน รูปนกครับ มองอนุรักษ์นกเข้าเจ้าครับเข้าเจ้าเขียนไว้ข้อสะพาน แต่ว่า นี่แหละครับนกกับแม่กับนกกระย่างเนาะ แต่ว่ามันสิมีของแท้มันอยู่ครับพี่น้อง พุ่นครับ แม่นเบิดเลยครับนี่อากลากคือพุ่น พี่น้อง หมองเขาเจ้าอนุรักษ์เนาะ หั่งไผหั่งมันเลยครับ เต็มเบิ่งยางน้ำพื้นนะครับพี่น้อง ซุ่มให้เบิ่งเนาะ พี่น้อง นกกระย่างครับ เบิ่งแม่นเบิดเลยครับขาวๆเรื่องกัน น้ำพื้นดินนะครับ ผมก็บ่กล้าเข้าไปใกล้เนาะมันหลายโพด แม่นเบิดเลยครับเพิ่งห้างมัน เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งอีกพาไปเบิ่งอีกมุมหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ นี่พี่น้องมองอนุรักษ์เขาเจ้าครับ เต็มหมดรถพุ่น แม่นเบิดนะครับ นกกระย่างครับ ตรงนะครับ ห้างไผ่ห้างมันนะครับ แม่นเบิดเลยครับง่ายอดปอดแดดแปดอยู่ อยู่เทิงอยู่ล่าง ต้นไม้ต้นเดียว แต่ละต้นเนี่ยโอ้เป็นสิบเป็นเศร้าห้างครับเบิ่งเลยครับ อยู่ไผอยู่มัน พี่น้อง มีวัดสุห้างเลยครับนี่ เห็นไหมครับ เลี้ยงลูกไผเลี้ยงลูกมัน กูผัวเมียไผผัวเมียมันครับพี่น้อง นั่นเลย หลายคักพี่น้องเอ้ย หมองมันเหลือเขาหน่อยนี่พี่น้อง ก็กล้าเข้าไปใกล้ได้ซ้ำนั่นล่ะพี่น้อง เพิ่นก็เขาเจ้าก็แอมหัวไว้อยู่เนาะ ดูนะ ตีกันอยู่น้ำตาราง แม่นเด้อพี่น้องซูมให้เบิ่งเลย ขาวออกลากมีแตะนก มึงเงินย่างอยู่น้ำดินขาวๆก็แม่นเด้พี่น้องอ่ะ เห็นว่าหั่งนี่แต่ ห่วย แต่เงาแปะปลายมับเด้อ หั่งนกอันนี้ บ้านนี้เขาเจ้าเอางาไม้เด้อครับเฮ็ดหั่งเขาเจ้าบ่เอาใบไม้คือบ้านเฮา หลายคัก มันก็อยู่เทิงสะพานเนาะบ่กล้าเข้าไปใกล้ก็เข้าไปได้ซ้ำนึงนึงล่ะพี่น้อง มึงอยู่ลุ่มรถ อยู่ดินน่ะย่างตีกันอยู่พุ่น เอาซั่นล่ะเนาะพี่น้องเนาะ ผมก็สิถีบจักรยานเมื่อละบาดนี่ ยังได้ก็ฝาก กดติดตามให้นำเด้อครับเด้อ คลิปนก หลายคักพี่น้อง ครับสวัสดีครับ